สิ้นสุดสงครามในกาซา ข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้แล้ว ประชาชนเฉลิมฉลองทั่วพื้นที่ กาซา อิสราเอล สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า สันติภาพได้กลับคืนสู่กาซาเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สอง ปี หลังจากข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส ซึ่งมีสหรัฐอเมริกาเป็นคนกลาง ได้มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานำมาซึ่งความหวังในการยุติสงครามที่ดำเนินมาอย่างยาวนานและส่งผลกระทบอย่างรุนแรง บรรยากาศแห่งความดีใจและโล่งใจปรากฏให้เห็นทั่วทั้งฉนวนกาซาและอิสราเอล ประชาชนต่างออกมาเฉลิมฉลองตามท้องถนน เช่นเดียวกับในวิดีโอไวรัลนี้ ที่แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกตื้นตันใจของหญิงสาวชาวปาเลสไตน์และครอบครัวของเธอ ซึ่งสะท้อนภาพความรู้สึกของผู้คนจำนวนมาก ที่ปรารถนาการสิ้นสุดของความรุนแรง สรุปสาระสำคัญของข้อตกลงหยุดยิง เฟสแรก การยุติการสู้รบ การโจมตีทางทหารทั้งหมดได้หยุดลง การแลกเปลี่ยนตัวประกันและนักโทษ กลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมด แลกกับการที่อิสราเอลจะปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ การถอนทหารบางส่วน กองทัพอิสราเอลจะถอนกำลังออกจากพื้นที่บางส่วนในกาซา การช่วยเหลือทางมนุษยธรรม เปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าสู่ฉนวนกาซาได้อย่างเต็มที่ ข้อตกลงนี้ถือเป็นระยะที่หนึ่งของแผนสันติภาพที่ครอบคลุมกว่า ซึ่งจะนำไปสู่การเจรจาในระยะต่อไป เพื่อสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในภูมิภาค แม้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังคงมีความท้าทาย แต่การหยุดยิงครั้งนี้ได้จุดประกายความหวังครั้งใหม่ ให้กับผู้คนนับล้านที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม